I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงกับเกม Swamp Attack ต่อสู้กับสัตว์ร้ายแห่งบึงมรณะในตอนที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านที่ 10 นั่นเองครับก่อนที่เราจะไปเล่นด่านที่ 10 นี้เราจะมาเล่นแบบ muttiplayer กันก่อนนะผมเราจะมาต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง
Wow.
เอาละครับผมมีน้องๆหลายคนอยากดูนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จัดให้เลยโอเคตอนนี้ก็รอผู้เล่นคนอื่นก่อนนะครับเอาละครับผมตอนนี้ก็เจอคนหนึ่งครับชื่อว่าลัคกี้คาต็อก <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยมาแล้วครับผมนี่ก็คือการต่อสู้แบบ muttiplayer นั่นเองนะครับเอาละจะทำการปล่อยนกครับผมนี่ปล่อยนกแล้วพวกนี้ก็ทำการเก็บไข่แล้วก็เอามาปล่อยศัตรูไปโจมตีเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับ นี่โอ้โหเริ่มมามันเอาแรดคูนมาเลยเว้ย เริ่มมาปุ๊บมันโยนไข่มา3ฟองครับแต่ว่าตอนนี้เรายังเฉยๆอยู่โอเคเราจะมีเจ้าบีเวอร์แล้วก็ตัวระเบิดแล้วก็มีเต่านั่นเองครับ โอเคก่อนอื่นเราจะทำการเก็บไข่ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็นี่โอเคปล่อยสัก2ตัวก่อน <laughs> ดูเชิงครับผมเอาละโอ้โหเขายิงทิ้งเลยครับตอนนี้โอ้โหปล่อยมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับไม่ทันอะไรหรอก โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังเก็บไข่นะครับสงสัยเขากะว่าจะปล่อยทีเดียวแน่นอนอึ๊บ ไม่ทันเราหรอกโอเคนี่ครับผมรู้สึกว่าการเก็บไข่นี่จะตันที่30หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไข่ได้ถึง26แล้วนั่นเองโอเคจะตันแล้วเรียบร้อย ปล่อยไปเลยโอ้เรียบร้อยมานะครับดูซิว่าเขาจะจัดการกับตัวของเรายังไง โอเคโอ้โหเขาจัดการหมดเลยครับผมตอนนี้ก็สวยละสวยละ <laughs> กลายเป็นว่าตอนนี้โอ้โหไข่เรานี่แบบเหลือแค่7ฟองแล้วไม่ทันกินแล้วหรอกแหม เรียบร้อยครับผมการต่อสู้ระหว่างเพื่อนบ้านกันเองนี่ <laughs> ช่างดุเดือดจริงๆครับผมทำไมต้องทำร้ายกันด้วยเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรือไงฮะ โอ้โหมากันใหญ่เลยครับผมโอ้โหเสียดาย <laughs> ไข่จมเอาละครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โยนตัวหลักไป3ตัวโอ้โหกี่ตัวก็ไม่รู้ <laughs> มาดูกันสิน่าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยกำลังโจมตีกันใหญ่นี่เลือดลดพวบอุ้ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหมาสิเพื่อนปึ๊บปึ๊บมายิงนกยิงนกโอ้โหนี่เก็บไข่มานี่เรายิงแม่นอยู่แล้วปึ๊บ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 โอ้โหสบายสบายนี่ปล่อยไปอีก3ตัว มาดิจัดการยังไงเอ่ยจะรับมือยังไงเพื่อนเรียบร้อยครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะเจ้าลัคกี้แคทโอเค <laughs> เอาละครับเมื่อกี้ก็จัดการเพื่อนบ้านของเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะมาเราจะมาเล่นด่านที่10กันต่อนั่นเองโอเคเริ่มเลยครับผมรู้สึกว่าจะเจอ UFO อีกแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวโอ้โห มันดูดโอ้ยมันเอาปืนของฉันไป ไอ้นี่มันเอาปืนยูซี่เราไปครับผมสวยแล้วอุ้ยยุงยุงโอ้ยเอาคืนมานี่แน่โมโนท็อปครับผมเจ้าจระเข้ต้องโดนยิงโอ้ยเดี๋ยวพึ่งนะตอนนี้ก็อุ้ย เอาละ เฮ้ยยูซี่ นี่จระเข้จะมายุ่ง เอามาปืนเรียบร้อยครับตอนนี้ก็อุ๊ยไอตัวปืนยิงมันมาครับผมเอาของฉันคืนมาเรียบร้อยตอนนี้ขอชาร์จกระสุนกันนะครับฉันอยากจะกินเนื้อแกเหลือเกินโอ้ยเจ้าจระเข้ <laughs> แหมจะมาจัดการเรานะไม่ได้หรอกโอ้ยเรียบร้อยกระสุนเต็ม ขอสักนัดหนึ่งกับ UFO โอเคเรียบร้อยเฮ้ยไอเจ้าบีเวอร์ถือเลื่อยโอ้ยพวกนี้อึดอย่างนี้ต้องเจอ Molotov ครับผมเอาไปเลยนี่เจ้าแรดคูนย่างไฟไม่ใช่ดิเจ้าบีเวอร์ย่างไฟครับผมตอนนี้นี่นี่นี่โอเคเฮ้ยของละตายนะขอชาร์จกระสุนแป๊บนึงโอเคมาเลยเพื่อนไม่ถึงบ้านเราแกจมน้ำไปซะ <laughs> เฮ้ยอุ้ยยุงมายุงมาโอ้โหโอ้โหพวกนี้ก็มาแล้วกระสุนเต็มแล้ว โอเคเฮ้ยเอาของฉันคืนมาให้ครบ โอ้ย มากันใหญ่เลยมาแบบไม่เกรงใจครับผมสงสัยต้องใช้ยูซี่ เอาละครับผม ดับดิ้นดับดิ้นนี่แน่ เอ้ยอย่าเพิ่งโอเคเก็บ Molotov ครับตอนนี้ได้ประมาณ5ขวดแล้วเรียบร้อยอุ้ย นี่ปลดล็อกเจ้ากิ้งก่านะครับเอาละครับเมื่อกี้เราก็ได้เจ้ากิ้งก่ามานะครับ ตัวนี้เหรอรู้สึกว่ามีน้องๆบอกว่ามันจะช่วยกินแมลงนั่นเองครับอย่างนี้ก็จัดสิครับผมเรียบร้อยครับผมตังค์เหลือ 2,000 โอ้โหรู้สึกว่าด่าน11นี่จะมีเจ้าบีเวอร์ที่แบบอึดขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมลุยกันเลยมาแล้วโอ้โหเจ้ากิ้งก่าโคตรน่ารัก เกาะอยู่บนหลังคาครับนี่โอ้โหจระเข้นี่ก็มีการเอาฝาหม้อมาปิดหน้าด้วย อึดขึ้นเยอะแน่ๆโอ้โหมากันเป็นฝูงเลยนะโอ้โห ปิดหน้ามาอีกแล้วครับท่าทางจะไม่ง่ายแล้วตอนนี้นี่ โอ้ยอึดขึ้นเยอะเลยครับพวกแกแค่เอามาปิดหน้านี่ทำไมทำให้พวกแกอึดขนาดนี้เรียบร้อยขอชักกระสุนก่อนนะเก็บตังค์อย่ามาใกล้เอาละเจ้าแรดคูนโอ้โห มากันรัวครับผมโอ้โห แรดคูนนี่ก็ยังจะปิดฝาหม้อมาอีกครับแหมนี่โอ้โหไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วต้องรัวครับผมเรียบร้อย เอาละเก็บตังค์ก่อนมาชักกระสุน shotgun ก่อนครับชึกชึกชึกมาเลยเพื่อน โอ้โห3นัดไม่ตายครับผม ต้องไปอัพเพิ่มแล้วขอชักกระสุนก่อนนะเพื่อนตอนนี้รู้สึกว่าพวกแกนี่จะอึดขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้ นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหพวกแกล่อซะหมดแม็กแกยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> แกจะอึดไปไหนฮะไอ้พวกนี้โอ้โหสุดยอดครับผมนับถือความอึดของแกจริงๆครับผมนี่แน่นี่แน่โอ้โหยิงจ่อยังไม่เป็นไรเลยครับโอ้โหไอ้ตัวนี้ ยังจะปิดหน้ามาอีกอันตรายอยู่แล้วโอ้ยโดนสอยไปทีนึงโอ้ยเจ้าจระเข้พวกนี้เดี๋ยวเถอะขอเราชักกระสุนก่อนนะนี่แน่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 เจ้ากิ้งก่านี่ไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้โอ้โหมันไม่มีแมลงให้มันกินไงนี่นี่โอเคเก็บครับผมเอาละตายเรียบร้อยอุ้ยยูซี่เอาละ Molotov สุดยอดโอ้โหของขึ้นมารัวๆครับผมนะโอ้โหตู้เย็นก็โผล่ครับผมเรียบร้อยโอ้โหได้ตังค์ก็เยอะอีกพอสมควรครับผมเอาละครับมาดูวิดีโอปุ๊บตังค์เพิ่มเป็น2เท่า <laughs> มาแล้วมาตอนนี้เราทำการอัปเกรดปืน shotgun โอ้ยังไม่ได้เว้ยใช้ประมาณ 6,000 บาทไม่เป็นไรครับผมมาเล่นด่าน12กันต่อดีกว่าโอเค มาเลยเพื่อนตอนนี้ก็อุ้ยหมอกลงจัดครับผม รู้สึกว่า ยากลำบากขึ้นโอ้โหเรียบร้อยเจ้าจระเข้แหมเก็บตังค์ครับผมตอนนี้ขอชักกระสุนก่อนพวกแกพอไม่มีเกราะปุ๊บกระจอกทันทีขอฉันกินเนื้อแกหน่อยสิไม่ได้หรอกนะใครจะให้แกกินโอ้โหตาย3ตัว <laughs> ฉันมาแล้วเพื่อน นี่แน่มาแล้วเพื่อนเหรอจ๊ะโอเคนี่โอ้โหมาแล้วครับนี่โอ้โหเจ้ากิ้งก่าของเรานี่ ยืนนิ่งซะแบบเหมือนกับไม่มีตัวตนโอ้โหรู้สึกว่าพวกแกจะมาใกล้เกินไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยแกอย่าทำฉันเลยไม่ได้หรอกพวกแกจะมาจัดการฉันนี่หว่านี่โอ้ยอย่าเพิ่งอ้าวโดนไปทีนึงนี่ได้พยาบาลครับผมโอ้พวกนี้มันเยอะ นี่โอ้โหเจอไฟ <laughs> เรียบร้อยไหมล่ะ โอ้โหเจอไฟทีพวกนี้สวะชัดๆอุ้ยเจ้าเต่าไม่ได้เจอแกนานนะเนี่ย โอ้โหทำไมแกไม่เจอฉันนานแล้วทำอย่างนี้กับฉัน <laughs> ก็แกจะมาทำลายบ้านฉันดิหวะนี่แน่โอ้โหมาแล้วเพื่อนโอ้โหกระเด็นลงน้ำ <laughs> ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดนี่ถอดเสื้อให้ <laughs> ถอดกระดองเกลี้ยงครับผมโอ้โหมาเยอะนะโยนระเบิดนี่ โอ้โหไม่ได้ละอยู่ซี่ครับผม ได้เวลาใช้แกแล้วโอ้โห มา โอ้โหพวกแกนี่โอ้โหทำลายบ้านฉัน เฮ้ยของขวัญสุดยอดโอ้โหปืนใหม่ M16 เอาละขอกระสุนหน่อยนี่90 นัดโอเคได้พยาบาลด้วย มาขอลองปืนใหม่หน่อยเอาหมดแล้วเหรอ <laughs> โอ้โหกะจะลองใช้สักหน่อยไหนขอดูปืนใหม่หน่อยสินี่โอ้โหซื้อกระสุนโอ้โหราคา200ครับผมมาเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดความแรงกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนใหม่กันดูที่ด่าน13นั่นเองครับไปกันเลยมาแล้วเพื่อนไหนดูสิเอาละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละใจเย็นใจโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมยิงไม่รัว โอ้ยแต่แรงพอสมควรครับผมมาโอ้ยนี่โอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้โหช็อตกันแล้วล่ะจังหวะนี้ ไม่เอาแล้ว รู้สึกว่าปืนนี้จะแบบ <laughs> ยิงไม่ค่อยรัวนะแหมยิงไม่ค่อยโดนด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะก็ยังพอใช้ได้อยู่เจ้าจระเข้ปิดหน้าปิดตามาทำไมฮะมาหาใครเหรอ <laughs> มาหาแกนั่นแหละฉันจะกินเนื้อแกโอ้ตอนนี้พวกนี้มันเปลี่ยนเป้าหมายนะไม่กินสเต็กแล้วจะมากินเนื้อของตาลุงคนนี้แทนนะโอ๊ยโอ๊ยยุงยุงยุงนี่เพิ่งเคยเห็นไอ้เจ้ากิ้งก่านี่มีประโยชน์นะครับผมโอ้โหเอาละจัดการจระเข้ด้วยไหมโอ้เป็นกิ้งก่าจะจัดการจระเข้ได้ไงล่ะจริงด้วย <laughs> โอเคเฮ้ยโมโนท็อปครับผม นี่หน้าไหม้หน้าไหม้ไหมละแกเรียบร้อยโอ้ โอเคนะตอนนี้ก็ ถึงกับหมวกปลิวเลยนะครับเมื่อกี้โอ้โหพวกนี้โอ้ยยิงบ้านฉันอีกแล้วอุ้ยเอาละเฮ้ยไม่ได้แล้ว โอเคตึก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  ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย โอ้โหได้ตังค์เยอะอีกแล้วครับเอาละครับก่อนที่จะจากกันไปนี่เดี๋ยวเราจะมาเล่น muttiplayer กันอีกสักรอบนะผมมาเลยมาดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่เราตามหาเจอนะครับ ชื่ออะไรวะเนี่ยชานามันบ้า ชื่ออะไรวะมาแล้วโอ้โหเราได้เจ้าปิรันย่านะครับแหมไม่เคยเจอด้วยโอ้โหมาแล้วครับเพื่อนบ้านของเราหน้าตานี่ไอ้ลุงหนวดโอ้โหปล่อยเจ้านกออกมาเรียบร้อยนะครับมาเก็บไข่ก่อนเลยโอ้โหมีเจ้าบีเวอร์มีเจ้าวัวนะครับแล้วก็มีเจ้าปิรันย่าครับผมโอ้ยไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องยิ้มให้คู่แข่งครับผม เฮ้ยโอ้โหปล่อยวัวโอ้โหใจเย็นใจเย็นมาครับผมยิงนกเอาละเก็บไข่ก่อนรู้สึกว่าเพื่อนบ้านของเรานี่จะนิ่งๆนะครับไม่ยอมโจมตีเราเลยตอนนี้โอเคเก็บไข่ครับผม โยนไปเลย นี่แน่โอ้ยไปเป็นชุดครับผมเจ้าปิรันย่ากัดเลยเพื่อนนั่นแหละโอ้กัดบ้านใหญ่เลยครับนี่สุดยอดโอเคเอ้ยปิรันย่าปิรันย่าโอ้ใจเย็น นี่แน่ยิงซะเลยโอ้ปิรันย่านี่ก็โหดพอดูนะครับ โจมตียากนั่นเองเดี๋ยวเราจะทำการเก็บไข่เยอะๆนะครับแล้วก็ปล่อยปิรันย่ารัวๆนั่นเองมาสนุกแน่ทีนี้โอเคโอ้โหปล่อยไอ้บีเวอร์นะครับ มาไม่เท่าไหร่หรอกเรียบร้อยจัดการหมดเลยครับผมมาแล้วครับตอนนี้ก็เก็บไข่ได้ถึง20ฟองนะครับเอาละเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยเจ้าวัวพร้อมกับเจ้าปิรันย่า4ตัวนั่นเองมาดูกันว่าเจ้าคู่แข่งของเราจะรับมือกันยังไงมาเลย <laughs> โอเคไปแล้วครับผมโอ้โหเจ้าปิรันย่ากัดบ้านแล้ว <laughs> เรียบร้อยเจ้าวัวจัดการโอ้โหเลือดหวบโอ้โหใจเย็นปล่อยมาเป็นชุด ไปยิงนกยิงนกก่อนอ้าวใจเย็นโอ้โหนกมันตอดหน้าเราโอเคเก็บไข่ก่อนโอ้โหตื่นเต้นเหลือเกิน <laughs> มาเลยโอ้โหนกมาเพียบ <laughs> อยากจะให้เราจัดการเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคไปแล้วเรียบร้อยมาเลยนี่ <laughs> ปิรันย่ากัดบ้านมาเลยนั่นแหละโอ้ดีมากปึ๊บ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 โอ้โหไข่มาเพียบมากไข่มาเยอะจึ๊บจึ๊บโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดมา โอ้โหรู้สึกว่ามันจะจัดการไปหมดแล้วครับโอ้โหนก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 โอ้แกโอ้ยโอ้โหโดนเอาละโอ้โหมันรู้สึกว่ามันจะโดนนกโจมตีแบบรุนแรงมากนะครับเพื่อนบ้านเรา เอาละนี่เรียบร้อย <laughs> ตายครับผมโอเคครับก็สำหรับใน Swamp Attack ในตอนที่3นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ